สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง วันนี้อากาศดีดีพี่น้องลมวอยๆ สิไปสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยสิไปแข่งกุ้ง อยู่ไฟคือเก่าเลยพี่น้องบ่อนที่เราเคยสอนแหละ วันนี้อากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวจักสิลงน้ำได้หรือบ่พี่น้อง เย็น สอนกุ้ง เต้นกุ้งฝอยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาย่างอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องอากาศดีๆ ให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้น อากาศหนาวๆฝนตกแห้งหนาวพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่า ตอนสวยๆมาฝนสิตกอีกบ่ เมื่อวานนี่ก็แห้งเติบพี่น้องเอ้ย หักบ่เฮิงอะตกแป๊บเดียว มาหอดน้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย น้ำบกแห้งอีหลีน้ำลดแห้งอีหลี เข้ามาแข่งมื้อน่ะ น้ำหลายกว่านี้พี่น้อง อันนี้บกแห้ง ปาดโท ปลาซิวหั่นน่ะ มาสปินสิลงไปแข่งไปสอนแล้วพี่น้อง โอ้ยน้ำก็เย็นเลยพี่น้อง จะส่งข้าวสารยามันเปียกพี่น้องเอ้ย แห้งแล้วได้บาทนี่ โอ้ยน้ำเย็นขางเลยพี่น้อง ปาดน้ำเย็นแห้ง น้ำบ่ได้เลิกเนาะ ก็ผักไว้น้ำ มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน เมื่อย เริ่มฮ้อนนะ มาตอนแรกหนาวๆ เด้พี่น้องได้อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อยู่ กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แดดกำลังเริ่มออกเลย นะพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านนอกเนาะพี่น้อง สอนกุ้งสอนซิว บาทแรกก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ห้องใส่สวิงเนาะ สวิงมันก็สิบ่ ขี้แหยงนะ มามุมนี้บัดนี้พี่น้อง โอ้ มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ ปลาซิวก็มี ปลาซิวกับเขาอันสวิงเฉย กุ้งตัวพอดีก่อยพี่น้อง ลงใหม่พี่น้อง เหยียบยังนี่ฮะ เหยียบให้ 2 บาท มาลุ้นมาลุ้น ตัว มานรอบนี้มานพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ให้เมื่อย กุ้งตัวใหญ่เลย เอ้า เต้นไปแล้ว เฮ้ยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งอัน ม่วน แก้หนาวพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ตอนมาแรกๆว่าสิลงน้ำบ่ได้ พอแต่แข่งไปแข่งมา ฮ้อนเชยเมื่อยเชย แล้ว บัดนี้เบิ่ง เฮาสิลองลองเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหงายหลังบ่ เบิ่งลองสิได้จั่งใดเนาะพี่น้อง ถอยหลังนี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็บ่หลาย บ่เท่าเฮาแข่งอะเนาะพี่น้อง แข่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้น โอ้ หมานหมานพี่น้อง แข้งนี่ได้อีกกว่าพี่น้องเลย แต่มันสิเมื่อยกว่า <laughs> ได้กว่า กุ้งตัวใหญ่ๆ เมื่อย ปลาซิวก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ ก้อยก้อยก้อย หมานหมานพี่น้อง โอ้ กุ้ง หมาน เริ่มหายใจอันนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย หายใจฝืดเลย ออกกำลังกายแต่เช้าเลย ไปนอนปวดบืดพี่น้องเอ้ย ปวดแขน เพราะเฮาอันแกว่งแขนได้เนาะ เฮาแบบว่าบ่ได้แกว่งคู่มื้อนะ ก็ปวด ได้ปลาค่อน้อยพี่น้อง เอา ปวดเลย ปลาค่อน้อย เข่าสวิงเลยพี่น้องเอ้ย ค่อน้อย กุ้งก็ได้อยู่พี่น้อง เหยียบ เหยียบมา มาหลอนนี่ กุ้งก็ได้ ปลาซิวก็ได้ ปลาค่อน้อยก็ได้ เมื่อย สลามไหม มาลุ้นกันว่าข้างในมีกุ้งบ่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ ฮะ กุ้งตัวใหญ่ เอาขี้ออกก่อนเนาะพี่น้อง จึงสิเก็บง่าย อุ้ย ปลาตาย ได้บ่ได้ปลาตายเนาะพี่น้อง มันอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บบาดนี่ กุ้งสมชื่อกุ้งเต้นเนาะ เต้นว่าซั่น ปลาคาบของพี่น้อง ปลาบาง ปลาบ่มีเกล็ด ตัวใสๆ แต่ละบ้านก็สิเอิ้นบ่คือกันนะพี่น้อง แต่บ้านสาวปิ่นเอิ้นปลาคาบของ จักที่มาจั่งใดจั่งเอิ้นปลาคาบของพี่น้อง บางบ้านบางบ่อนก็ปลาบาง บางบ่อนก็ปลาใส แล้วแต่สิเอิ้น เมื่อย แดดเริ่มออกแล้ว ฮ้อนแล้วบาดนี้ นี่พี่น้อง บาดนี้ก็สิกลับแล้ว กุ้งก็พอก้อยเรียบร้อย ได้หลายเติบ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี